สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักนะครับผม <laughs> ผมชื่อ พี ดี นะครับผมอย่างน้อยเพื่อนๆผมที่มหาวิทยาลัยก็เรียกผมว่าอย่างนั้นนะครับผม ท่านผู้ฟังเคยตั้งคำถามอะไรยากๆกับความคิดง่ายๆหรือไม่ครับ ถ้าท่านผู้ฟังเคยนะครับผมท่านผู้ฟังก็จะว่างเกินไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับเพราะความคิดสร้างสรรค์หลายๆครั้งก็เกิดขึ้นจากความว่างของคนนี่แหละ ซึ่ง Podcast ชุดนี้เองก็มีจุดประสงค์อย่างเดียวกันนะ ที่มาจากความว่างของผู้ทำนั่นก็คือผมและหวังว่าท่านผู้ฟังจะฟังตอนที่ว่างนะครับ ถึงเรื่องราวความ คิดของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ตั้งคำถามคล้ายๆกันแต่กลับพบคำตอบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วก็นะ จริงอยู่ว่าของพวกนี้ท่านผู้ฟังไปหาอ่านเอาเองก็ได้จะมาเล่าให้ฟังทำไม เฮ้ยอันนี้ผมไม่ว่าท่านผู้ฟังเลยนะครับผมอ่านหนังสือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วผมสนับสนุนเต็มที่เลยนะ แต่ผมอยากจะทำ Podcast นี้เพื่อ เผื่อใครหลายๆคนที่ขับรถคนเดียวเบื่อๆและเบื่อเพลงเดิมๆนะ อยากจะหาอะไรมาฟังให้หนักสมองบ้าง <laughs> หรือสำหรับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะแต่ผมออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมนักศึกษาและนิสิตศาสตร์ทั้งหลาย มีหนังสืออ่านหนังสือกันก่อนนะ ฟัง Podcast อันนี้ของผมเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้นก็พอนะครับ ปรัชญาดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเอาเป็นว่าเช่นเมื่อมีคนพูดถึงปรัชญาเราก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าหรือเป็นสิ่งที่สูงส่งจับต้องได้ยาก หรือเข้าใจได้ยากหรือลึกซึ้งเกินที่จะหยั่งถึงแต่ในทางกลับกัน คนเราก็ใช้คำว่าปรัชญาอย่าง สิ้นเปลืองหรือด้วยความหมายแคบๆแบบว่าใครพูดอะไรคมๆบาดใจก็เรียกมันว่าปรัชญาแล้ว แล้วหากผมก็เออแล้วหากผมบอกกับท่านผู้ฟังว่าจริงอยู่ว่าปรัชญาเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแต่มันก็ไม่ได้เข้าใจยากเหมือนหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนหรือว่านิยายของมุราคามิฮารุกิแต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายเหมือนกับคำคมน่ารักน่ารักไม่กี่บรรทัดในหน้า Facebook ที่ใช้ลมหายใจเดียวเฮือกเดียวก็เข้าใจได้เลยเพราะหากคุณผู้ฟังที่น่ารักทั้งหลายเคยตั้งคำถามแล้วรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะพบกับคำตอบที่ถูกใจถ้าผู้ฟังเองก็ถึงเข้าขั้น นักปราชญ์ได้เหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ฟังใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ขนาดไหนนะ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่ได้พบกับคำตอบที่ถูกใจหรือพึงพอใจแต่นั่นก็ยอดเยี่ยมมากพอแล้วเพราะบางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะรักคำถามมากกว่าคำตอบเพราะบางครั้งหรือหลายๆครั้งเราอาจจะไม่มีวันได้พบคำตอบตลอดกาล ปรัชญามันสำคัญยังไงล่ะนี่ มันดูเป็นเรื่องของคนว่างจริงๆที่คิดนะ เอ่อไอ้เรื่องปรัชญาทั้งหลายเนี่ย แต่หากท่านผู้ฟังเป็นคนขี้สงสัยชอบตั้งคำถามมันก็ไม่ยากเลยที่จะคิดเรื่องปรัชญาได้ เพราะคำถามต่างๆจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นกับเราทุกวันเช่นเดียวกับคำถามที่เราจะมาพูดกันใน Podcast นี้ ที่จะถามคำถามหลักๆอยู่สองประการนะว่าอะไรคือความยุติธรรมและอะไรคือกฎหมายหรือกลับกันนะ ปรัชญามันมีประโยชน์สิ บางคนอาจจะตอบว่าอย่างนั้นด้วยเหตุผลที่น่าสนใจที่เขาให้มาก็คือ มันจะช่วยให้เราคิดอย่างลึกซึ้งมากขึ้น แต่บางคนก็อาจจะตอบโต้ว่ามันเสียเวลาทำมาหากิน อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่เถียง แต่มันย่อมดีกว่าที่จะถกกันเรื่อง concept ที่ลึกซึ้งมากกว่าเถียงกันว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีหรือเปล่าครับ ซึ่งคำถามนั้นเป็นคำถามที่ผมหลีกเลี่ยงมาทั้งชีวิตนะ นิติปรัชญามาจากคำว่าปรัชญาก็แน่ละ แล้วก็นิติอ่ะก็แน่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งปรัชญากฎหมายนั่นแหละ เอ่อ แต่ว่ามันไม่ได้คุมไปเพียงแค่เรื่องของกฎหมายนะ แต่มันครอบคลุมไปถึงเรื่องของหลักศีลธรรมจริยธรรมด้วย เช่นอะไรคือความยุติธรรม แต่อ้าว ท่านผู้ฟังอาจจะถามว่ากฎหมายมันไม่ใช่เรื่องของความยุติธรรมเหรอ เอ่อ ผมจะบอกว่ามัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิท่านผู้ฟังครับ เพราะหากผมบอกว่าในบางมุมเนี่ยกฎหมายมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับค่านิยมเช่นความยุติธรรมหรือศีลธรรมอันดีอะไรเลย ท่านผู้ฟังฟังผมแล้วก็จะเคืองผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อย่าเพิ่งเคือง หรือถ้าเกิดจะเคืองก็ขอให้ฟัง Podcast นี้ต่อไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าบางทีบางมุมมัน มันไม่ได้ง่าย แล้วก็มันมีที่มาที่ไปอยู่ แต่ก็เข้าใจได้นะ และ เอ่อบางมุมมันก็อาจจะเปิดโลกของท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะ Podcast นี้แน่ละเราจะพูดถึงนิติปรัชญาคือปรัชญากฎหมายปรัชญาความยุติธรรมนะ แต่ผมจะไม่มาเลคเชอร์เหมือนกับอาจารย์ในห้องเรียนนะ เพราะว่ามันจะลึกซึ้งมากกว่านั้น แต่ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังแบบเข้าใจและสนุกสนุกแบบให้มันน่าสนใจนะ คำถามที่เราพูดกันหลักๆ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมก็คืออะไรคือกฎหมาย อะไรคือความยุติธรรม อะไรคือศีลธรรม อะไรคือจริยธรรม เราจะสร้างกฎหมายที่มีความยุติธรรมได้อย่างไร กฎหมายกับความยุติธรรมมีความเกี่ยวข้องกันไหม มันดูเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายนะ แต่มันมีรายละเอียดที่น่า น่าสนใจมากพอสมควรเลย เราจะเล่าเรื่องเบื้องหลังความคิดเหล่านั้นผ่านการเล่าภูมิหลังของชีวิตนักคิดเหล่านั้น นักคิดที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย ผมจะพยายามเล่าตามกาลเวลาและประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น แต่หากผมตกหล่นใครไป ผมจะมาเล่าแทรกเข้าไปแล้วกัน และผมจะบอกว่าปรัชญากฎหมายเดิมทีแล้วมันไม่ใช่เรื่องของนักกฎหมายนะครับผม แต่เป็นเรื่องของนักปราชญ์ล้วนๆเลย จนกระทั่งไม่กี่ร้อยปีผ่านมาเนี่ย นักกฎหมายเริ่มเข้าสังเวียนในการคิดเรื่องปรัชญาแขนงนี้ด้วย เราจะย้อนกลับไปถึงสมัยกรีกโบราณ ก่อนนักปราชญ์ชื่อดังอย่างโสคราติสหรือซอคราติสเนี่ยนะครับ ในยุคพรีโซคราติก เช่นโพทาโกรัสหรือโซโฟคลีส ไปจนถึงยุคแสงสว่างทางแสงสว่างทางสติปัญญาอย่างยุค Enlightenment อันโด่งดัง เช่นความคิดของจอห์นล็อกไปจนถึงยุคสงครามโลกและหลังสงครามโลกเราจะได้พบกับนักคิดเฮฟวีเวทแบบฮันส์เกลเซนกับคาร์ลชมิดที่ตบตีกันอย่างดุเดือดทางสติปัญญา ยาวมาจนถึงยุคปัจจุบันอย่างนักคิดเช่นจอห์นรอลส์ในสหรัฐอเมริกา แต่ผมบอกแต่ผมจะไม่เล่าเรื่องที่เพิ่งกล่าวมาเท่านั้นหรอกนะฮะ มันมีหลายชื่อเลยทีเดียว ซึ่งรายชื่อนี้มันยาวเป็นหางว่าว เพราะงั้นก็ฟังยาวไปนะครับ ผมอยากจะสัญญาจริงๆเลยนะ ว่าผมจะแตะเรื่องการเมืองให้น้อยที่สุด ไม่ใช่ว่าผมไม่สนใจหรือไม่ชอบการเมืองนะ แต่ในยุคสังคมที่เราเป็นเป็นเป็นกันอยู่แบบเนี้ย ผมขอแสดงจุดยืนทางการเมืองในช่องอื่น ช่องทางอื่นก็แล้วกันนะ โดยที่จะไม่ให้มันไปปะปนกับช่องทางการศึกษาก็แล้วกัน เพราะอยากให้เรื่องของการศึกษาเป็นกลางมากที่สุด และเอาเรื่องของแฟกต์หรือทฤษฎีจริงๆ โดยที่ไม่มีความคิดเห็นของส่วนตัวเข้าไปปนด้วย และของออกตัวก่อนไปเลยนะครับผมว่าไม่มีใครจ้างผมมาทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะหลีกเลี่ยงความคิดทางการเมือง ในการศึกษาเรื่องนิติปรัชญาที่เราจะมาพูดคุยกันนะ เอ่อ คือมันเกี่ยวพันกันอยู่บ้าง และหากผมไม่เล่าเลยก็จะทำให้ท่านผู้ฟังสับสนได้ และผมไม่อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยสับสนไปมากกว่าที่ท่านผู้ฟังเป็นอยู่ในตอนนี้เลย <laughs> เราจะแตะเรื่องปรัชญาการเมืองกันเล็กน้อยนะ แต่ว่าจะไม่เข้าถึงมากเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ผมเองก็ไม่ได้เรียนปรัชญาการเมืองมาแน่นมากพอที่จะมาเล่าเรื่องอะไรจริงจังได้ เอาเป็นว่ามากพอให้ท่านผู้ฟังเข้าใจ เราจะพูดถึงปรัชญาการเมืองสำคัญสำคัญของ เอ่อ เช่น เอ่อ อริสโตเติล หรือ คาร์ล มาร์กซ์ หรือ โทมัส ฮอบส์ ชองชัก รุสโซ จองบาแดง มองเตสเกีย เอ่อ เจอร์มี่ เบนตัม และหลายหลายคนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว เอาจริงๆ นักคิดเรื่องนิติปรัชญาหลายคนก็คิดเรื่องการเมืองไปพร้อมๆกันนะครับผม เช่น จอห์น ล็อก อ่า แน่นอน คาร์ล ชมิด อ่า แน่นอน จอห์น รอลส์ ก็มีแตะบ้าง และ เอ่อ ผมขอแทรกความคิดของชายที่ชื่อว่า อิมมานูเอล คันต์ไปด้วยนะครับผม ระหว่างทางก็แล้วกัน เพราะหากพูดถึงปรัชญาแล้วเราจะขาดชายผู้เป็นอัจฉริยะคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึง อี พี แรกหรือตอนแรกเนี่ย ตอนนี้เป็นตอนที่ศูนย์ถูกไหม เอ่อ ผมจำเป็นจริงๆที่จะต้องอธิบายให้แก่ท่านผู้ฟังที่ไม่เคยแตะเรื่องนิติปรัชญามาก่อนเลยนะ ว่าสำนักคิดทางปรัชญากฎหมายเนี่ยมันแตกแขนงออกเป็นสองสำนักคิดใหญ่ๆ นั่นคือสำนักคิดกฎหมายธรรมชาติหรือ Natural Law School ที่นำทีมโดยนักบุญโทมัส อควายนัสนะ และสำนักคิดกฎหมายบ้านเมือง หรือสำนักปฏิฐานนิยมเชิงกฎหมาย นั่นก็คือ Legal Positivism ที่นำทีมโดยจอห์นออสตินนะ ในวงการนิติปรัชญามีคนชื่อจอห์นเยอะจริงๆนะฮะ <laughs> แต่เอาจริงๆมันก็มีเยอะทุกวงการนั่นแหละ มันเป็นชื่อโหลนะ นอกจากสองสำนักคิดเจ้าถิ่นนี้แล้วยังมีสำนักคิดที่แยกออกมาเป็นค่ายของตัวเอง แต่ก็ตีกันภายในสำนักเองบ่อยๆ เช่นสำนักคิดสัจจนิยมเชิงกฎหมาย Legal Realism ที่มีนักคิดเจ้าสำนักนั่นก็คือ Oliver Wendell Holmes แต่ค่ายใหญ่กว่านั้นก็มีนะ นั่นก็คือสำนักสำนักกฎหมายประวัติศาสตร์ Historical Law School หัวหน้าค่ายก็ชื่อดังพอๆกันกับ เอ่อ Oliver Wendell Holmes นะ นั่นก็คือ Frederick Carl von Savigny นะ เป็นคนที่เก่าแก่แล้ว แต่ผมจะไม่เล่าเรื่องเรียงตามสำนักคิดหรอกนะครับผม เพราะมันจะยากเกินไปสำหรับผมนะส่วนตัวแล้ว ผมจะเล่าเรื่องตามช่วงเวลาที่เกิดขึ้นดีกว่า มันน่าจะสะดวกกว่าต่อผมและท่านผู้ฟังมากที่สุดแล้ว จริงๆ เพราะมันจะเห็นได้ถึงพัฒนาการความคิดเรื่องกฎหมายและความยุติธรรมในแต่ละยุคสมัย เราจะเข้าใจว่านักปรัชญาคนนั้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับใคร กำลังจะตอบโต้ใครและได้รับอิทธิพลมาจากใคร ผมว่าผมเท้าความมามากพอแล้วล่ะ ต่อจากนี้จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ซึ่งผมจะพยายามแบ่งแต่ละ อี พี ให้มีความยาวเท่าๆกัน บางทีอาจจะเอาความคิดของนักคิดสองคนมารวมกันใน อี พี เดียว และผมจะพยายามปล่อย อี พี แต่ละ อี พี ออกมาให้ติดๆกัน และจะพยายามไม่ให้เกินไม่ให้เกินหนึ่งสัปดาห์ระหว่างหนึ่ง อี พี นะ ระหว่าง ระหว่างนี้ก็หวังว่าท่านจะสนใจและสนุกไปกับเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างน้อยก็น่าสนใจสำหรับผมนะ และขอบคุณที่ท่านผู้ฟังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผม ขอบคุณที่ ขี้สงสัยช่างสังเกตและรักการตั้งคำถาม ขอบคุณครับ